ทางใต้เป็นแปลน
อืม ทำเลสวยครับพี่น้อง
อ๋อ ทางว่าท่านใดก็เสียเลยผม แต่ท่านใดมาก
ไม้นี่สำหรับบักทองครับ ตาแดง มันติดอยู่บ่ ถ่วมบ่พอมั้งอ่ะโอ้ได้อยู่ครับพี่น้องอยู่ มีอยู่มีอยู่
ตายคือกัน
โอ้ติดอยู่พี่น้องติดอยู่ เจอธรรมชาติครับ
นั่นแหละ
เจอธรรมชาติพี่น้อง ลงท่ง Channel สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามา ใส่อีจูคือเก่าครับอีจูปลาไหล ดักปลาไหลกันนะครับมื้อนี้ได้หมายใหม่ มา อยู่อ่า ทางดงนะครับห้วยดง ห้วยดงห้วยติดไฮ นะครับเป็นห้วยป่าห้วยเก่านะครับพี่น้องนะครับ อันนี้น้ำขึ้นหลังจากที่ ฝนตกมาหลาย นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งไม้กันครับพี่น้อง อ่ะไปเบิ้งไม้กันแต่ก็จากรอบล่าสุดนี้ อ่าใส่ครับอีจูไปก็รู้สึกว่าเขาดีอยู่นะครับก็เลยมาเปิดไม้ใหม่ลองเบิ้งนะครับ อาจจะแม่น ตามฤดูกาล นำส่วนหนึ่ง อ่า นี่เป็นเป็นห้วยแง่เก่าลงมานะครับ มานี่ อ่ะไปหาทำเลใช้กันพี่น้อง
อืม บ่พอตัวนี้
เปิดไม้ไหมพี่น้อง โอ้น้ำ มีน้ำลงมาขึ้นมาอีกตัวนี้ตัวนี้
อืม
อืม เขาทายจะได้ล่ะ เขาทายอยู่เขาทายอยู่ นี่ครับพี่น้องสังเกตของปลาไหล ดินลมๆแม่นล่ะครับลมๆหกๆจักหน่อย มีหูขึ้นมานี่ยังดี หลังแรกพี่น้อง หลังแรกประเดิมด้วยบักฟ้าเขียว นะครับตัวนี้ใส่มันเป็นเอา กวางพอดีสำหรับหญ้าตรงนี้นะครับใส่ไว้เพื่อเลยนะครับ มาเมดตรงนี้นี่ ดินลมดีอยู่ครับพี่น้อง
มันนั่นเด้อบอนดีๆก็มันหลายไปแล้ว
อีกทำเลหนึ่งครับอีกไม้หนึ่งพี่น้อง สูงแน่จักหน่อยครับตรงนี้ เรียบร้อย
โอ้มาได้เบียร์
ครับพี่น้องหมองหนึ่ง ทำเล สวยให้กันนะครับ ดินนุ่มป่ะพ่อ
อืม
หันง่าออกปักทั้งนอกคือเอานะครับพี่น้อง เสียบขี้ตมลงไปน้อยนึง สูตรใส่ หญ้าปลูกไว้ครับมันหันมีหญ้าหลายๆ นี่ครับ
อืมผมดี
เรียบร้อยครับ ลองมึงนี่อีกจากหลังครับ ดินลมดีอยู่พี่น้อง ดินลมดี ทำได้สวยอยู่ครับมองนี่อะไร จังมาเบิ่งมาลุ้นกันมืออื่นว่าจะเป็นจังได นะครับสำหรับน้องนี่ มาลุ้นอีกจักน้องครับพี่น้อง
อืม
ไม้อีจูไม้ อันนี้เป็นน้องครับ
น่าเลย
หกเอเล่เลย บูดงครับ นี่นี่มันเป็นห้วยดงพี่น้องเป็นห้วย อยู่ในป่านะครับก็เลย อันใหญ่จักหน่อย หกใหญ่จักหน่อย เราเห็นน้ำแล้วพี่น้อง เห็นน้ำแล้วครับ หุ่นพี่น้อง อันตอนแรกนี่ตอนแรกนี่น้ำสิบ่มีเลยนะครับแต่ว่าฝนตกมาก ฝุ่นน้ำท่วมโอ้คักพี่น้องมัน โอ้ยไม้พี่น้อง นี่ครับ
รอบ
มันต้องจังซี่
รอบหลังนี่ หลังฟ้านะ
อ๋อฝนตกมาซะน้องมาแรง
อันนี้นะ มันหกมันเลย ทางใต้เป็นแปลนเลย
อืม ทำเลสวยครับพี่น้อง
อ๋อ
เรียบร้อย
นั่งใส่ว่าฝาป่ะเนี่ย
สวยสวยไม้สวยครับพี่น้องมัน ทำเลได้การเลยครับ โอเคครับผมคุณครับน้องน้ำขึ้นมา โอ้น้ำซับ เหมาะขนาดครับ ตอนยามสิเป็นยังไงสิจวดจาดบ่นะครับโอ้ผลดินลมพี่น้อง นี่แหละครับ นี่แหละครับมองทำเลปอะไรพี่น้อง
เจ้าเด้นะ
อืม เจอธรรมชาติครับ
นั่งหลับเจ้า
เจอธรรมชาติพี่น้อง รังนกเจ้า สามตัวตรงๆ ปล่อยเขาไว้คือเก่าครับผม ให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติไป นะครับเราหากินเฉพาะเฮาครับอันนี้ไทยเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนี่ต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้บักท่องพี่น้องครับบักท่อง ไอ้หมายนี่ล่องเบิ่ง เป็นจังได
เดี๋ยวเราดอนเนี่ยนะ อืม ไม่วัน
ทางนี้ให้นั่นครับ
ถ้าว่าท่านใดก็เสียได้เลย แต่ท่านใดมาก
ไม้นี่สำหรับบักท่องครับ
ใช่ครับมันมันนี่ ท่อง
ไม้นี่สำหรับฟ้าแดงครับ
นี่ หมาได้เลย
เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับ สุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายขอในบุงครับ
น้ำตื้น น้องเป็นหมอแง่เขามาสิตัว อยากกินกันนะ กินพวกนี้ นี่โอ้
สวยครับหลังสุดท้ายมาเนี่ยทำเล่ หกหกนี่แหละครับพี่น้อง หกหกนี่น้ำลมนี่แหละ โอเคครับ เอาจังมาหลุดมาเบิ่งกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง สองหมายนะครับสองทำเลเฮานะครับว่าสิเป็นจังได อันนี้ก็ เป็นห้วยครึ่งน้ำเพิ่งขึ้นมาช่วงฝนตกนะครับผม มีโอกาสได้ใส่จูเปิดอีจูปลาไหลไปในปีนี้นะครับ อ่ะจังมาลุ้นมาเบิ่งกันมื้ออื่นครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆพี่น้องครับ ยามอีจูกันต่อ นะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ ฝนใหญ่กระนำลงมานะครับว่ามันสิท่วมแล้วน้ำนะครับผมเบิ่งกันต่อ
โอ้ท่วมแล้ว
โอ้น้ำขึ้นคักครับพี่น้อง
แล้วภาษาใคร
หลังแรกของว่านนี่ครับ
มาสาเยอะ
หลังแรกทางนี้ ลองนี่
นี่ โอ้ยบ่มีว่ะ
อืม มีครับ
หลังนี่นะ
น้ำคุณบ้าง
เอ้า ป้าดตัวกุ้งหลายแต่ว่า
กุ้งเขา
กุ้งคือตาย
หลังแรกครับ เป้าครับผมพุ่นนี้น้องน้ำขึ้นนะครับฝนตกมากเมื่อคืนนี้ โดนเติบนะครับ แพ้สองชั่วโมงพุ่นละ รุ่นพี่น้องรุ่น น้ำท่วม มิดจัด บ่มีครับ
น้ำขึ้นมันก็อาจจะขึ้นถึงสูงถึงหน้าตรง ขึ้นไกล
สองหลังแล้วครับเป้า เป็นยังไงหลังนี่โอ้น้ำท่วมปอดปอดเพื่อ
โอ้ยหลายตัวมัน
สะอาดครับบ่มีครับ
ไม่มีอย่างเลย หาคือกันบ่เห็นเลย
มิด โอ้ น้องนี่แพ้น้ำครับมันน้ำไหลครับกด
มันท่วมคักไว้พุ่นน่ะน้ำห้อยย้อนน้ำมา
หลังต่อมาครับพี่น้อง
มันไฟฟ้าไปไง
มีบ่
บ่
โอ้ยบ่มีอีกแล้วครับน้ำท่วมมันพี่น้อง
น้ำท่วมภูเขาอีหลี ปลานี่เลย เป็นตะเขาก็ยังได้หมด
อ๋อ
<laughs> โอ้ยยังไง
หกหลังครับหลัง หกหลังครับน้องนี่ บ่ได้จักโตครับแพ้น้ำพี่น้องน้ำท่วมมากนะพุ่นครับมันไหลลง
เล่า
ครับผลงานหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ หลายชั่วโมง มาลุ้นกันน้องเทิงต่อครับพี่น้อง รับอีจูห้อง เอายามอีจูครับ
ใช่เบ็ดทันแล้วเสียแล้ว
ตัว
ต้นน้ำ
ท่วมดิบเลยพี่น้อง
มันหาหมอกกอก
มันถือกระจิบเรียบร้อยแล้วป่ะ
ตายมัดลานเถอะ ไม่ถูกแบบเดียวกันเลย เฮ้ยเกือบตายแล้ว
เกือบอยู่พี่น้องตายนะครับโอ้นั่นครับ เก็บแต้ม ตายครับตายโอ้ยน้ำท่วมมัน ครับ
เดี๋ยวนี้มันจะเขาแต่หัวแรงเนี่ย
เอ็นเซียนเลยครับ น้ำท่วมรอบมิดจัดเฮ้ยน้ำท่วมจู่มิดจัดเลยมันเลยตาย หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มแหละ ตาย ทางต่อมาครับใกล้ๆกัน ใส่ละบัดนี้ จูเฮา
แล้วนี่นะ อืม มุมนี้
เฮ้ยน้ำท่วมครับพี่น้อง มีบลัง
บ่เห็น สะอาดเลย
อาดครับ
โอ้ยผมมากเลย
ใช่เลย บักท่องถือไว้บักท่อง
งานที่ออกงานบักข้าว ข้าวกับตาย
นี่บ่
อืม
นี่แห่งตายครับพี่น้อง
ทำกัน
<laughs> ตายครับแอนแซนเลย โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ ตายครับน้ำท่วมมันโอ้ เรียบร้อย
ตาแดง
มันติดอยู่บ่ ท่วมบ่พอมั้งน่ะโอ้ได้อยู่ครับได้อยู่
เออ
มีอยู่มีอยู่
นี่คนตายเลย
ได้เตรียมอยู่แห่งตายครับ ตายแล้วไหลหน่อย โอ้ย สูญเสียกันหมดเลยน้ำท่วมนี่
แล้วมันแข็งบ่
เตรียมสามครับ ตายคือเขา น้ำท่วมพี่น้อง ตายหมด
เดี๋ยวผู้เอาหลังเลย
ปลาทอง
ตายเหมือนกัน
โอ้ติดอยู่พี่น้องติดอยู่ ติดแห่งตายให้เขาครับ
ดำขมึมอยู่
เฮ้ยตัวนี้บ่ อ๋อ
โอเค
โอ้ แต้มใหญ่อยู่ครับแต้มใหญ่อยู่พี่น้อง เอาถือว่ามีผลงานครับผม
แล้วมันอีดยังตายให้เขาไป
<laughs> หลังนี้อยู่ใต้ก้นท่อครับ ยังบ่ล่ะ
เรียนหนักเลย บ่เห็นอีกเลย
หายแล้วมั้ง
ไปข้างในเลย
ตามหาครับพี่น้อง
มันอยู่นะ
คนบ่เอาก่อนแล้ว
อ๋อ
อืม จู่เสียครับ
จมลงหันก็ได้
น้ำพัดไปครับหลังนี้ บ่มีหยังเลย หลังสุดท้ายเฮา ฮะ
มันปลากั้งตัวหนึ่ง
<laughs> โอ้ยปลาคอกั้งเขาพี่น้อง นะ สรุปผลงานครับ อีจู้ปลาไหลเฮา ได้แต้มอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าแห่งตายหมดเพราะว่าน้ำท่วม
ว่าตายเลย ปล่อย
<laughs> กั้งน้อยครับกั้งน้อย บ่ตายพี่น้อง
เตรียมกัดมันอยู่
เอ้ย ใส่ละ นี่ครับปลาคอกั้ง อ่ะก้อยมันไปครับ สรุปผลงานอีจูกันต่อครับพี่น้อง ได้ปลาไหลหน่อยมา สามสี่ตัว นะครับเพราะว่ามันอาจซุมนี้อาจจะเข้า ก่อนฝนตกนะครับที่นี่น้ำฝนมันก็เลยท่วมอีจูเฮาก็เลย ตาย นะครับ ก็ได้แต้มอยู่นะครับแห่งบ่หวือหวาปานใด เพราะว่าฝนก็นำมาน้ำท่วมหนองทั้งสองหนองเลยนะครับผม ฮะครับพี่น้อง หากินมีมือหมานมือบอมอุปสรรคเนี่ยธรรมชาติ ตามธรรมชาติไปขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามลงท่ง Channel หากินในรูปแบบใดพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ